ป้ายยากาแฟ อี พี นี้นะครับจะมาแนะนำกาแฟทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันครับเป็นกาแฟที่หลายคนน่าจะเคยคุ้นหูคุ้นตาจากทั้ง Facebook จากทั้งช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างไปกันเลยครับ อร่อยกับบอยสวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังรอคลิปนี้รอคอนเทนต์นี้อยู่นะครับเรื่องของเมล็ดกาแฟหลายๆคนกำลังหาซื้อกำลังตัดสินใจนะครับแล้วก็มี inbox มาคุยกับผมเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวในช่วงที่ผ่านมาให้ผมแนะนำเมล็ดกาแฟให้ครับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผมได้สั่งเมล็ดกาแฟมาเพื่อใช้ในการสอนคอร์สกาแฟดริปนะครับแล้วก็สอนในคอร์ส Basic Barista ด้วยซึ่งผมลองสั่งซื้อเมล็ดกาแฟใหม่ๆจากโรงคั่วที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับจากช่องทางต่างๆทั้ง Facebook ทั้ง Shopee ทีนี้มี สาม ตัวนี้ที่ติดใจแล้วอยากนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับก่อนที่จะไปชมนะครับต้องหมายเหตุอีกครั้งนะครับว่าเป็นเรื่องของความเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับแล้วก็เป็นการเล่าสู่กันฟังแบบง่ายๆนะครับจะไม่ใช้ภาษาที่ยากนะครับเอาความรู้สึกจริงๆที่ผมรู้สึกส่วนใครที่สนใจอยากจะไปติดตามไปลองกันก็ค่อยว่ากันนะครับขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลด้วย เริ่มจากถุงแรกนี้ก่อนเลยนะครับเป็นเมล็ดกาแฟจาก Phayao Coffee Roaster ครับเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะคุ้นหูคุ้นตาอยู่เพราะว่าส่วนตัวผมนะผมเห็น ad ของเขาจาก Facebook บ่อยมากเลยแล้วก็ด้วยความที่ถุงของเขาสีสะดุดตาแล้วโลโก้นะครับตัวสติกเกอร์ตัวโลโก้ตัวนี้เป็นสีส้มตัดกับถุงสีฟ้านะมันก็เลยดูเด่นดูสะดุดตาซึ่งเมล็ดกาแฟตัวนี้คือกาแฟจากปางขอนครับเป็น Honey Process คั่วระดับคั่วอ่อนนะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเห็นเป็นคั่วอ่อนโดยส่วนใหญ่ผมจะนึกถึงการทำกาแฟฟิลเตอร์หรือว่าการนำมาดริปแต่ตอนที่กาแฟถุงนี้มาถึงผมได้เปิดถุงแล้วก็ลองดริปเป็นอันดับแรกเลยรู้สึกว่ายังไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะผมยังดริปไม่ดีหรือว่ายังหาโปรไฟล์ในการดริปไม่เจอก็เป็นได้นะครับผมก็เลยลองนำมาสกัดเป็นเอสเปรสโซ่ดูครับผ่านเครื่องชงตัวนี้นะที่เพื่อนๆคุ้นเคยกันแล้วล่ะปรากฏว่าตอนที่สกัดเป็นช็อตกาแฟเอสเปรสโซ่มันดีงามมากเลยครับสำหรับกาแฟตัวนี้รสชาติที่ได้รับ body ก็ค่อนข้าง กลางๆนะครับไม่ได้หนามากไม่ได้บางจนเกินไปแต่รสชาติของเขาเนี่ยจะออกแบบดื่มง่ายๆสบายๆพอดื่มเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามีความสดชื่นครับดื่มง่ายสำหรับตัวนี้ด้วยความที่เขาคั่วอ่อนก็มีรสชาติเปรี้ยวติดมาด้วยครับแต่แลกกับความสดชื่นแล้วก็ taste note ของถุงนี้เขาบอกว่าเป็นคาราเมล honey silky smooth นะครับซึ่งก็ตรงตาม taste note ที่เขาบอกเลยเวลาผมเอามาสกัดเป็นเอสเปรสโซ่จะมีความหวานฉ่ำแล้วก็อารมณ์คล้ายๆเวลาเราสัมผัสรสชาติของน้ำผึ้งจริงๆนะครับหวานตาม process ของเขาเลยนะครับซึ่งก็เป็น Honey Process ครับราคาไม่ได้แรงมากนะสำหรับกาแฟถุงนี้แต่จำราคาไม่ได้แล้วล่ะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันเผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับเข้าไปดูได้ทั้งทางเพจของเขาแล้วก็ช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับไปดูที่ลิงก์ได้เลยเป็นตัวหนึ่งที่ผมนำมาสกัดเป็นเอสเปรสโซ่นะครับปกติผมจะดื่มเป็นเอสเปรสโซ่กับอเมริกาโน่ ถุงนี้ทำอเมริกาโน่อร่อยครับโดยเฉพาะอเมริกาโน่เย็นครับแก้วนี้เลยครับที่กำลังดื่มอยู่นี้นี่ครับสีของแก้วนี้ก็จะเหมือนกับน้ำชานะครับคล้ายๆกับชามะนาวสีอ่อนๆนะครับเพื่อนๆก็เห็นในในคลิปในภาพที่ผม insert ให้แล้วล่ะสำหรับใครที่ชอบดื่มอเมริกาโน่แนวหวานๆฉ่ำๆดื่มง่ายๆ ตัวนี้เลยครับ สดชื่นนะครับปางขอน Honey Process จาก Phayao Coffee Roaster ครับ มาดูถุงต่อไปครับถุงนี้เป็นอีกถุงหนึ่งที่ผมเห็นมาจาก Facebook เช่นเดียวกันนะครับเขา ยิง ad มาเวลาเราหาซื้ออะไรเนี่ยก็ Facebook ก็จะรู้ใจเราเสมอนะครับตัวนี้ผมตั้งใจซื้อมาเพื่อใช้ในคลาสสอนกาแฟดริปในสัปดาห์ที่ผ่านมานะเป็นกาแฟที่มีชื่อว่า The Blessing ครับแต่ว่าผมจำโรงคั่วไม่ได้แล้วเดี๋ยวยังไงผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกัน ความเด่นชัดของกาแฟตัวนี้นะครับที่ผมทราบมาโรงคั่วนี้อยู่ที่เชียงใหม่ครับแล้วเขาทำ process นี้ขึ้นมาเรียกว่าเป็น yeast dry นะครับถ้าเป็น process ที่เรารู้จักกันคุ้นเคยกันก็จะเป็น natural process หรือว่า dry process ครับแต่กระบวนการ dry process ของเขาก็จะเพิ่ม ยีสต์เข้าไปด้วยนะครับทั้งตากแบบธรรมดาแล้วก็ใช้ยีสต์ด้วยนะทำให้กาแฟถุงนี้มีรสชาติที่ซับซ้อนแล้วก็มีความโดดเด่นของ natural process อยู่แล้วประมาณหนึ่งนะครับแต่การนำยีสต์ไปอยู่ในกระบวนการแปรรูปหรือกระบวนการ process เนี่ยมันก็จะได้รสชาติที่หลากหลายมากขึ้นนะตาม taste note ของถุงนี้คือเยอะมากครับเขาบอกว่า taste note ถุงนี้นะจะมี องุ่นวานิลา mango นะครับแล้วก็ดอกไม้สีเหลืองเมลอน jackfruit winey rich and good body smooth mouthfeel นะครับซึ่ง ผมอาจจะจับไม่ได้ taste note ทั้งหมดที่เขาบอกมานะแต่ก็มีบางตัวบางรสชาติที่ผมรู้สึกเช่นความเป็นไวน์หรือว่า winey นะครับ กับอีกตัวหนึ่งที่เจอแบบชัดๆเลยก็เป็น คล้ายๆกับองุ่นแล้วก็วานิลาแล้วก็ดอกไม้สีเหลืองอันนี้ใกล้เคียงนะครับที่ผมลองดริปออกมานะกลิ่นและรสค่อนข้างชัดนะครับ body กลางๆซึ่งวันแรกที่ผมได้กาแฟถุงนี้มาแล้วให้ลูกศิษย์ลองดริปนะครับอาจจะเป็นเพราะว่า โปรไฟล์การดริปก็เป็นได้หรือว่าอาจจะเป็นเพราะอายุกาแฟยังไม่ถึงวันที่ควรจะเป็นนะครับอย่างตอนที่สั่งมาเปิดถุงวันแรกกาแฟจะครบเจ็ดวันมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับมันจะต้องรอประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันสำหรับกาแฟถุงนี้นะครับรสชาติอาจจะยังมาไม่เต็มหรือว่าอาจจะดริปเบาเกินไปนะครับล่าสุดก่อนที่ผมจะอัดคลิปนี้เมื่อสักครู่ผมลองดริปอีกครั้งหนึ่งนะปรากฏว่ารสชาติดีขึ้น body body ชัดเจนขึ้นนะครับด้วย การดริปที่หนักขึ้นนะครับถ้าเดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้ดูนะครับเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าลักษณะแล้วก็วิธีการดริปแล้วก็การวนน้ำเนี่ยผมจะเน้นให้มันหนักขึ้นกว่าปกตินะครับเพื่อดึงรสชาติบางอย่างให้มันชัดเจนขึ้นดึง body ให้มันแน่นขึ้นครับปรากฏว่าพอเปลี่ยนโปรไฟล์การดริปเปลี่ยนวิธีการดริปเล็กน้อยนะครับกาแฟตัวนี้เด่นชัดขึ้นรสชาติดีมากๆเลยครับก็ดื่มง่ายนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ลองเอาไปทำเป็นแบบเอสเปรสโซ่นะเป็นระดับคั่วอ่อนเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อ๋อเมื่อสักครู่นี้ลืมบอกว่ากาแฟตัวนี้มาจากแหล่งแม่แจ๋มจังหวัดลำปางนะครับแต่ว่า process โดยโรงคั่วที่เชียงใหม่ครับเหมาะมากสำหรับการนำมาดริปครับฟันธงครับอร่อยใช้ได้เลยราคา ราคาก็ไม่แรงนะครับแต่ก็จำไม่ได้เช่นเคยนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดด้านล่างแล้วกัน ถุงสุดท้ายนี้นะครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักโรงคั่วนี้ดีนะครับแต่ตัวผมเองเพิ่งรู้จักสารภาพเลยพอซื้อถุงนี้แล้ว ถ่ายโพสต์ลง Facebook นะครับเพื่อนๆในเฟซหลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ยกาแฟจากโรงคั่วนี้เป็นของดีราคาถูกผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไปอยู่ที่ไหนมาทำไมเราเพิ่งรู้จักนะครับถุงนี้เป็นกาแฟจากโรงคั่ว Fatman Coffee ครับซึ่งขายดีมากใน Shopee นะเป็นเอธิโอเปียนะครับคั่วระดับกลาง Natural Process นะครับแล้วก็คั่วกลาง นะเอธิโอเปีย Gelana Yirgacheffe Natural จี โฟร์ นะครับซึ่ง detail ตรงนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆว่ามันดีงามยังไงนะแต่ว่าเป็นกาแฟจากแหล่งเอธิโอเปียแล้วเขานำมาคั่วกลางนะครับซึ่งเหมาะมากกับการไป ทำเป็นเอสเปรสโซ่เป็นสกัดผ่านเครื่องชงเอสเปรสโซ่สำหรับ taste note ของกาแฟถุงนี้นะครับจะเป็น almond orange chocolate hint floral berry jam blackcurrant แล้วก็ red cherry ครับซึ่งความเป็นเชอร์รี่แล้วก็เบอร์รี่ของกาแฟถุงนี้ชัดมากถึงจะเป็นคั่วกลางนะครับก็ยังมีความ เขาเรียกว่ามีกลิ่นมีความเป็นฟรุตตี้ค้างอยู่พอสมควรเลยนะ แต่จะเปรี้ยวเล็กๆนะครับ เวลาเอามาสกัดผ่านเครื่องชงเอสเปรสโซ่แล้วก็จะเป็นเอสเปรสโซ่ที่ดื่มง่าย เรียกว่าเป็น everyday coffee นะครับ คือดื่มได้ไม่เบื่อ ดื่มได้ทุกวันเลย ตัวนี้ผมชอบมากนะครับ ยิ่งเรามาสกัดเป็นเอสเปรสโซ่หรือว่าทำเป็นเมนูอเมริกาโน่ร้อน ผมดื่มทุกเช้าเลยครับ คือสั่งมานี่เป็นถุงที่หมดไวที่สุดนะครับ รสชาติดี ทำอเมร้อนอเมเย็นแจ่มมากเลยครับ แต่ว่าตัวนี้ผมยังไม่ได้ลองนำมาทำเป็นกาแฟนมนะ สำหรับถุงนี้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะในความเป็นกาแฟเอธิโอเปีย เป็นกาแฟนอกแล้วราคาไม่แพงนะครับ เช่นเดิมนะ ใครที่สนใจก็ไปดูที่ลิงก์ได้เลย แล้วก็รายละเอียดผมจะแปะไว้นะครับ เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาบอกเลยสั่งกาแฟมาเยอะมากหลายตัว อันนี้แค่เอามายกตัวอย่างให้ สาม ตัวนะครับ ที่ผมรู้สึกว่าเอาออกมาทำแล้วดื่มแล้วรู้สึกชอบเลย อยากมาเล่าสู่กันฟังแล้วมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ไปลองกันครับ ครับและทั้งหมดนี้ก็คือช่วงป้ายยากาแฟครับ แบ่งปันประสบการณ์ในการดื่มในการเลือกหาซื้อเมล็ดมาชิมนะครับ ใครที่สนใจเมล็ดแบบไหนนะนอกจาก สาม ถุงนี้ ก็ทักมาถามมาพูดคุยกันได้ครับ หรือถ้าใครที่เคยลอง สาม ถุงนี้แล้วแบบผมนะ อย่างเช่นฮันนี่ตัวนี้เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยได้ลอง แล้วก็ถ้าใครเคยดริปแล้วรู้สึกว่าอร่อยหรือว่านำไปทำวิธีการไหนสูตรไหนแล้วดีก็มาพูดคุยมาแชร์กันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นความรู้สึกแล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวครับ ส่วนใครจะชอบไม่ชอบก็อยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจแล้วก็ลองไปสั่งซื้อกันดูนะครับ วันนี้อร่อยกับบอยต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ